ปัญหาถุงมือยางขาดทุกท่านเคยประสบปัญหานี้แน่นอนครับ ถุงมือยางเวลาเราซื้อมาจากร้านนะครับ จะมีความบางและความหนาไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขาดแบบนี้เห็นไหมครับ เราสามารถซ่อมแซมได้นะครับ และกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถุงมือยางราคาประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำไปทิ้งก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำมาปรับปรุงและแก้ไขให้ใช้งานใหม่ได้นะครับ จะเป็นผลดีเพราะว่าเราจะประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานั่นเองครับ และในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการซ่อมถุงมือยางให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูสิครับ ขาดจนนิ้วลอดออกมาได้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วิธีการซ่อมถุงมือยางให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งทำแบบไหนตามมาดูกันเลยครับ ถุงมือยางถ้าขาดรูใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราอย่าไปทิ้ง เราซ่อมแซมได้นะครับ เราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นอะไรก็ได้นะครับ มาแย่แทนนิ้วของเราด้านในนะครับ นี่ครับ เราแย่ไว้เพื่ออะไรครับ แล้วแย่อุปกรณ์ไว้เพื่อไม่ให้เวลาเราหยอดน้ำยาลงไปนะครับ ถุงมือยางจะไม่ติดกัน และนิ้วของเราจะใส่ไม่ได้นะครับ เวลาถุงมือยางติดกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ วิธีการซ่อมแซมนะครับ เราจะต้องจัดระเบียบถุงมือยางให้สนิทกันนะครับ ตรงแผลที่เป็นรอยขาดนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องจัดระเบียบให้แนบสนิทกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ และเราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นกาวร้อนนะครับ หยอดไปตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เราหยอดไปเพียงแค่นี้นะครับ ถุงมือยางก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าถุงมือยางจะกลับมาติดกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับ ผมหยอดกาวร้อนไว้ที่แผลของถุงมือยางที่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมใช้มือแตะดูครับ กาวร้อนไม่ติดมือแล้วนะครับ แสดงว่ากาวร้อนแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับว่ากาวร้อนจะช่วยให้ถุงมือยางที่ขาดนะครับ ติดกันได้หรือเปล่า และดึงจะหลุดหรือเปล่านะครับ ดูแผลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แผลที่เป็นรอยฉีกและรอยขาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดึงกันดูเลยครับ ดึงแรงๆเลยครับ เห็นไหมครับ ผมดึงแรงๆ แผลที่ถุงมือยางยังไม่ฉีกเลยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดึงด้านข้างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แผลไม่หลุดออกจากกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดึงด้านนี้ดูครับ เห็นไหมครับ แผลไม่หลุดและไม่ฉีกออกจากกันเห็นไหมครับแสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลดีเลยนะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบแผลของถุงมือยางตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับเห็นไหมครับรูใหญ่ๆแบบนี้ครับเราจะอุดและจะปะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันครับทำแบบเดิมครับ ใช้ตัวช่วยหรืออุปกรณ์ สอดเข้าไปแทนนิ้วของเราเลยครับจะตุงๆแบบนี้เห็นไหมครับด้านใน เห็นไหมครับสีขาวๆเราทำแบบเดิมครับทำแผลที่ถุงมือยางนะครับให้สนิทเข้ากันดีครับ เห็นไหมครับแผลที่ถุงมือยางเมื่อสนิทเมื่อไหร่นะครับเราใช้กาวร้อนหยอดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับเราจะกลับมาดูกันอีกทีว่าถุงมือยางที่ขาดนะครับจะติดกันหรือเปล่านะครับ เราหยอดกาวร้อนไว้ที่แผลของถุงมือยางนะครับผ่านไปห้านาทีเหมือนนิ้วแรกนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่ากาวร้อนจะช่วยให้ถุงมือยางติดกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองดึงดูครับ เห็นไหมครับดึงแรงๆเลยครับ เห็นไหมครับ แผลของถุงมือยางไม่ปริเลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวลองดึงด้านข้างดูครับ เห็นไหมครับ แผลของถุงมือยางไม่ปริออกจากกันเลยครับ และวิธีนี้นะครับได้ผลดีในการแก้ปัญหาถุงมือยางรั่วถุงมือยางแตกนะครับทำแบบนี้ได้เลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่หลุดออกจากกันเดี๋ยวดึงวิธีอื่นเห็นไหมครับดึงแบบนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับดึงแรงๆถุงมือยางยังไม่ฉีกเลยครับสองแผลเลยเห็นไหมครับ ดูตรงนี้ครับเห็นแผลตรงนี้ไหมครับแผลตรงนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับแผลตรงนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับเดี๋ยวผมลองสวมเข้าไปดูเลยครับ จะใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันครับ เห็นไหมครับนิ้วของผมไม่โผล่แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยรั่วเห็นไหมครับผมดึงเห็นไหมครับยังไม่แตกตรงนี้นะครับก็ไม่แตกเหมือนกันครับเห็นไหมครับ จะใช้ต่อได้อีกยาวนานเลยครับสำหรับถุงมือยางที่แตกและรั่วแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการแก้ปัญหาถุงมือยางแตกถุงมือยางรั่วนะครับทำแบบนี้ได้เลยครับโดยใช้กาวร้อนเพียงหลอดเดียวเท่านั้นนะครับหยอดไปที่แผลของถุงมือยางเลยครับ